ตัวน้อย
จับมันมาสิตื่น
แต่เล่นซื่อๆเล่นปลา
โอ้ยไปเล่นป้องฝุ่นนั่นนั่นทั้งฝุ่น
มาเอาไงล่ะ
ย่างไปฝุ่นเดี๋ยวสิไทย
ฮะ ก็ต้องเลิกมาเล่นซื่อ
โอ้ยปลากระเดิดหน่อยเอาไปใส่ปลาคออยู่สานั่นนะครับนี่คือกว่า
ๆนะ มา
เฮ้ยใจเลย โอ้ย
อีกเลย ฮะ เอ๊ะจากนั้นเดี๋ยว
ไปเบิ่งห้องฝุ่นเบิ่งกันนะฝุ่นห้องฝุ่น
เอาหน้าตักมาก่อน
เออไปจับไปฝุ่นมา
ตักมาใส่เสีย ตักมาไทย
ครับผมมาเบิ่ง ปลาตื่นรถเกียวครับปลาขอนตื่นรถเกียว นี่ครับ
เล่นไว้ก่อน
แหมกันครับตื่นรถเกียว นี่ขึ้นโคก นี่แล้วครับปิ้งแซ่บ ปลาเข็งนี่ละปิ้งแซ่บครับ ครับปลาลงสางหมดท่านได้ครับ ขังอยู่พี่โอ้ย น้ำเขา นี่ครับ นี่ตื่นรถครับปลาตื่นรถ นี่มากองกันอยู่พี่ สิ่งนี้ครับนี่ขึ้นโคก ปลาตื่นรถเกี่ยว โอ้คักครับปลาขอนตื่นรถเกี่ยว ปลาเข็งมีแต่ ตัวใหญ่ๆงามๆนะครับ ปิ่งกำลังแสบเลยคุณครับ เอ้ยครับ โอ้ เอาครับฝากกดไลค์กดติดตามมาแล้วตั้งแต่ครับ Tung Kula Thailand วันนี้มา เกี่ยวเข่าครับมาหาเกี่ยวเข่าที่ทางบ้านเมาพี่แหละ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด เจอปลาขอนครับปลาขอนตื่นรถเกี่ยวบวกน้ำบอกง่ายไปเลยครับ รถเกี่ยวเหยียบตื่นแล่นแตกขึ้นมาพี่ นี่ขึ้นโคกไม่แต่ปลาเข็งเลย